มาเกมการเมืองตอนนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวาระการเปิดสภาเพื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้ว ก็ต้องชิมลางกันดูว่าใครจะไปต่อได้แค่ไหน หมากตัวไหนจะเดินอย่างไรนะครับพี่สำราญครับ
ครับ
วันนี้เราพูดคุยและวิเคราะห์กันในช่วงวันหยุดนะครับกับ อาจารย์ธนพรนะครับ ดรธนพรศรียากูล ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์นโยบายและการเมืองอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับอาจารย์จ๊ะครับ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณต๊อบครับสวัสดีครับพี่สำราญครับ
ตอนนี้หนังสือถึงสมาชิกรัฐสภาก็ ส่งถูกส่งไปแล้วนัดประชุมสิบ
ครับพี่
สิบเอ็ด
ครับพี่
พิจารณารัฐธรรมนูญวาระสอง
ครับพี่
เอาอย่างนี้แล้วกัน
ใช่ครับพี่
ถามรวมๆไปเลยอาจารย์จะมองชะตากรรมรัฐธรรมนูญวาระสองวาระสามอย่างไรผ่านไม่ผ่านเอา
ครับ ครับ ก็ผ่านครับพี่ผ่านครับอันนี้พูดกันตรงมาตรงมานะครับเพราะว่าถ้าในทางการเมืองนะพี่นี่ก็เป็นโอกาสที่
อืม
พรรคสีส้มเนี่ยก็รอมานาน
ครับ
นะครับแล้วนี่ก็เป็นประตูบานแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันก็อยู่ใน เอ็ม โอ เอ ของการจัดตั้งรัฐบาลซะด้วย
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมฟันธงว่าผ่านครับ แล้วเมื่อผ่านแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าที่น่าจะติดตามก็คือการโหวตในวาระสามเนี่ยนะครับเท่าที่ทราบ
ครับ
น่าจะโหวตกันประมาณปลายปลายปีนะฮะน่าจะวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอ่ะประมาณนั้นก่อนปีใหม่
เลขาสภาเมื่อวานเลขาสภาเมื่อวานบอกว่าอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าหรือไม่ก็ต้นปีเลยวันที่สี่ที่ห้ามกรา
นะครับซึ่งถ้า ใช่ ครับ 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 ผมผมคิดว่ามันคงไม่ถึงต้นปีหรอกครับผมคิดว่า
ยี่สิบเก้าทั้งนั้น
เขาก็คงจะปิดจ็อบกันภายในวันที่ยี่สิบเก้านี่แหละ นะครับเพราะว่าพอต้นปีใช่ไหมที่เปิดปีใหม่กว่าจะกลับจากปีใหม่กันอะไรกันเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่า
ครับก็มันมันก็เข้าสู่บรรยากาศยุบสภา นะครับซึ่งถ้าพรรคฝ่ายค้านกับฝ่ายแค้น
อืม
อยากจะยุบสภาก่อนสามสิบเอ็ดมกราก็ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกก็ยุบทันที
ได้เลยครับ
นะครับ
อ๋อ
เพราะนั้นเดือนธันวาคมเนี่ยประเด็นที่เราต้องจับตาดูเนี่ยพี่ หนึ่งก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญซึ่งผมฟันธงไปแล้วว่าผ่านแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็น เอ็ม โอ เอ นะครับประเด็นที่สองเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องจับตาดูเดือนธันวาเนี่ยก็คือการย้ายค่ายของสส
ฮะ
นะครับซึ่งมันก็จะชัดเจนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงกลยุทธ์ในการ แจกจ่ายกระสุนดินดำต่างๆของแต่ละพรรค นะครับเพราะว่ามันก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วเพราะมกราเนี่ยทุกคนก็เตรียมตัวลงสู่สนามเลือกตั้งทั้งนั้นเมื่อเช้านี้คุณอนุทินนายกก็ให้สัมภาษณ์เอง
ครับ
ว่าพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ก็กระบวนการคัดเลือกผู้สมัครก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
นะครับมันก็สอดคล้องกับที่ผมเคยเรียนที่สำราญกับคุณต๊อบไปแล้วว่า
อืม
นายกพร้อมยุบสภาทุกลมหายใจครับ
นั่น
อืมแสดงว่าก่อนยี่สิบเก้าธันวาคมนี้
ครับ
ตัดไปเลยว่าพรรคแดง
ครับพี่
นะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่กล้ายื่น
ครับ
ไม่กล้ายื่น
อภิปราย ล้านเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมฮะ
ครับพี่ถูกพี่เพราะว่าเอาผมเรียนตรงๆนะครับเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับพระราชกิจพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภามีสองฉบับ คือฉบับวิสามัญแล้วก็เออโทษสมัยวิสามัญเรื่องรัฐธรรมนูญสองวันสิบ สิบเอ็ด แล้วก็สมัยสามัญตั้งแต่วันที่สิบสองธันวาคมเป็นต้นไป
ครับ
นะครับแต่กติกาของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อผ่านวาระสองต้องรอไปสิบห้าวัน
ใช่ครับ
ก็จะต้องโหวตกันวาระสามวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
เพราะฉะนั้นประเพณีการเมืองการปกครองอ่ะพี่ นะครับเราก็บอกว่าพระราชกฤษฎีกาเนี่ยเมื่อประกาศใช้แล้วเนี่ยก็ต้องดำเนินกิจกรรมทางการเมืองให้เป็นไปตามนั้น
อืม
นะครับพรรคไหนก็ตามที่คิดที่จะ ทำให้กิจกรรมทางการเมืองไม่เป็นไปตามครรลองของขนบธรรมเนียมประเพณีทางการเมือง นะครับก็กรุณากลับไปถอดบทเรียนให้ดีซึ่งผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยนะถอดบทเรียนเรียบร้อยแล้วพอรอบที่แล้วนะครับ
ครับ อืม
เล่นเกมยุบสภาในนาทีสุดท้ายพี่สำราญก็เห็นอยู่ว่าอะไรเกิดขึ้น
อืม
ถูกตีตก
อย่างน้อยที่สุดก็ก็กลายเป็นฝ่ายแค้นแล้วอนุทินก็เป็นนายกที่สำคัญนายใหญ่จะออกจากคุกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าถ้ารอบนี้ไม่ถอดบทเรียนนะพี่พวกแกนนำเผลอๆจะติดคุกซ้ำเพิ่มอีกหลายคนเพราะคดีเยอะเหลือเกิน
อืม ครับ
นะครับ
ทีนี้นี่ยี่สิบเก้าธันวาคมลงมติผ่านวาระสามสมมุตินะอาจารย์
ครับ ครับผม
หลังจากนั้นต้นปีใหม่คาดว่า
ครับ
พรรคเพื่อไทยยังจะมีอารมณ์ที่จะ
ครับ
ยื่นอภิปรายอีกไหม
อ๋อต้องยื่นครับพี่
ต้องยื่นนะ
ไม่ยื่นก็เรียก เอฟ ซี ไม่ได้นะครับผมถึงบอกว่า
อ๋อ
แต่ถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับทุกพรรคก็ต้องเข้าสู่โหมดพร้อมเลือกตั้งอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ผมเรียนนะครับพี่วันนี้เนี่ยไปไปมาๆนะพี่นอกจากภูมิใจไทยนอกจากประชาชนนอกจากเพื่อไทยนะพี่นะ พรรคอีกพรรคหนึ่งเนี่ยนะครับที่สำราญกับคุณต๊อบไปตรวจเลยพรรค
ครับ
ครับ
ลุงป้อมนี่ต้องบอกว่าพร้อมมากนะครับ
พร้อมยื่นเหรอ
พรรคลุงป้อมเนี่ยฮะโอ้เปล่าพร้อมยื่นพี่พร้อมลงเลือกตั้งพี่เพราะตอนนี้พรรคลุงป้อมนี่อุดมสมบูรณ์สุดๆนะครับ
อ๋อ เหรอ
ทำไมอะฮะ
โอ้โหพี่ ก็ขนาดสมมุตินะพี่นะเป็นอดีตสสนะพี่สำราญหรือคุณต๊อบเป็นอดีตสสเนี่ยสนใจจะมาเข้าพบลุงป้อมเนี่ย
อา อ้าแขนรับ
มีการดูแลค่าค่าเดินทางไปกลับนะพี่
เหรอ
ฮะดีครับตอนนี้อุดมสมบูรณ์ครับแล้วถ้าพี่ผ่านการคัดเลือกตัดตัวนะคุณต๊อบ
อ๋อ ครับ
ถ้าคุณต๊อบกับพี่สำราญผ่านการคัดคัดเลือกตัดตัว ผมบอกเลยนะว่าลุงป้อมเนี่ยส่งกำลังเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสุดยอดนะครับไปถามพวกที่เข้าพรรคลุงป้อมไปแล้วก็ได้
อืม
อืม
นะครับเอาเอาว่าเมื่อเปรียบเทียบกับพรรคพรรคที่ออกจากลุงป้อมไปเนี่ยโอ้โหอันนั้นนะประสบภัยแล้ง
เมื่อเมื่อ นี่
เหรอ
นะแต่พรรคลุงป้อมเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าน้ำท่วมหาดใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลยล้นเหลือล้นเหลือ
โอ้
โอ้โหดูดูแลเป็นอย่างดีว่ากันอย่างนั้นนี่นะ
โอ้โหพี่ระดับเดียวกับน้ำท่วมหาดใหญ่เลยห้าเมตรอ่ะคิดเอาแล้วกัน
ผมผมแทรกนิดเดียวเมื่อวานผมคุยกับ
ครับผม
ประธานที่ปรึกษาพรรคบิ๊กแอดพลเอกธรรมรักษ์
ครับผมครับผมครับผม
ถามบิ๊กแอดว่ามีนโยบายยังไงบอกว่าตอนนี้นี่กำลังทำแคมเปญใหญ่อยู่แต่ว่าตอนนี้ขายอันนี้ไปก่อนขาย
ครับ ครับพี่
motto ที่ว่า
ครับพี่
มีลุงมีความมั่นคง
อืม
ครับพี่
<laughs> ขายอันนี้นะ
มั่นคงแน่นอนพี่อันนี้ยืนยันพี่แค่พี่คิดดูนะแค่เดินไปสวัสดีลุงป้อมเนี่ยก็มีความมั่นคงในการเดินทางแล้วอ่ะพี่
เออ เอาเอา
แล้วและแล้วผมบอกให้นะพี่ค่าตั๋วที่เป็นดราม่าอะไรไปกลับหลักหมื่นนะโอ้โหจิ๊บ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 
อ่าอ่า เป็นไงฮะ โอ้โห
บอกแค่นี้เลยจิ๊บจิ๊บ
เอาเอาอย่างนี้เอาเป็นว่าอาจารย์จ้าเชื่อว่าหลังยี่สิบเก้าธันวาคม
ครับพี่
ผ่านวาระสามแล้วนี่นะทั้งส้มทั้งแดงก็คงจะใช้บริการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ ครับพี่
ค่อนข้างแน่
ถูกพี่ก็ยื่นไปเถอะครับพี่ครับไม่มีปัญหา
อาจารย์จ๊ะคิด
นะครับพอยื่นปุ๊บรัฐบาลเขาก็ยุบเลยครับ
อ่า
อ๋อโอกาสไม่ยื่นโอกาสไม่ยื่นมีสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
พี่ครับจัดให้
อ่า
อ๋อโอกาสไม่ยื่นก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
แปลว่ายื่นร้อย
เหรอ
คือคือหนึ่งนะพี่คือสีส้มเนี่ยนะครับเมื่อได้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็ถือว่า
เปอร์เซ็นต์เหรอ
เอ็ม โอ เอ เนี่ยนะครับมันก็สิ้นสุดถูกต้องไหมพี่
ครับ
อ่า
เพราะว่าเขาตกลงกันไว้อย่างนั้นอ้าวโทษโทษสีส้มนะครับกับสีน้ำเงินเนี่ยก็ถือว่าเขารักษาพันธสัญญาที่มีต่อกัน
อืม
นะครับประเด็นที่สองเนี่ยสีส้มตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ เรตติ้งดีเรื่องทุนทงทุนเทาอะไรต่างๆแม่ ถ้าไม่มีการตีปี๊บเรื่องนี้เนี่ยไอ้แคมเปญมีเราไม่มีเทามันจะปังได้ยังไงอะพี่
อื
อืม
มันก็ต้องยื่นขณะเดียวกันพรรคสีแดงนะครับก็ต้องอาศัยเวทีการอภิปรายเนี่ยนะครับในการมาตีปี๊บเพื่อจะอ่าเขาเรียกว่ากลบเกลื่อนแผลตัวเองซึ่งสมัยเป็นรัฐบาลนะครับเคยสร้างเอาไว้ให้กับประเทศแห่งนี้กรณีคลิปอังเคิล
ม
นะครับ
ครับ
ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็คุณอนุทินก็ยุบแน่เพราะว่าร่างร่างยุบสภาผมก็พูดไปหลายๆครั้งแล้วว่าเขาเตรียมไว้ถึงสามร่าง
อืม
นะครับ
อืม
เผลอๆนะพี่ ไม่ต้องรอถึงยื่นหรอกพี่แค่ล่าแค่เริ่มล่าลายเซ็นเขาก็ยุบได้เลย
อ่า
นะครับ
เผลอๆจะยุบ
มันไม่ต้องรอกันขนาดนั้น
เผลอๆจะยุบเอาสามสิบธันวาคมเลยนะทำเป็นเล่นไป
ครับ อาจารย์จ๊ะถ้าเพื่อไทยอ่า
<laughs> ผมว่าก็ ก็คงจะหลังปีใหม่ก็อาจจะจิงกระเบลกันสักนิดหน่อยพี่นะครับพอเปิดมาก็พร้อมก็พร้อมยุบทุกวินาทีครับ
อ๋อ อ่าอาจารย์จ๊ะถามจริงๆถ้าเพื่อไทยเขายื่นอภิปรายจริงๆขึ้นมาเนี่ยไอ้เรื่องปมรูปหลุดคนในรัฐบาลไปร่วมเฟรม
ครับ ครับผม
อ่าเรื่อง
สกงสแกม
ครับผม
สแกมเมอร์ว่างั้นเถอะอืม
เมอร์เนี่ย สแกมเมอร์คิดว่าเขาจะกล้าไหมกล้าเอาประเด็นนี้ขึ้นด้วยไหมฮะ
ฮะฮะ ก็ทุกวันนี้เมื่อวานพรรคเพื่อไทยก็ต้องขยี้ประเด็นนี้อยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจได้
อืม
นะครับแต่ปัญหามันคือว่าไอตอนคุณมีอำนาจเนี่ยมันต่างกันที่ action ไงพี่
นั่นเนี่ย
ตอนคุณมีอำนาจเนี่ยคุณไม่กล้าทำอะไร
ครับ
อืม
นะครับแต่ตอนอนุทินเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็กล้าอายัดทรัพย์
อืม
นะครับคือรูปมันมีกันทั้งสองฝ่าย
ใช่
ครับ
ถูกต้องไหมคุณต๊อบก็รูปกับนายใหญ่ก็มีรูปกับอนุทินก็มีปัญหาประเด็นมันต่างกันที่
ใช่ ก็มี
action นะครับไอตอนรูปมีกับนายใหญ่นะก็ตอนนั้นก็เห็นเครือข่ายนายใหญ่ก็ออกมาปฏิเสธเอ้ยไม่ใช่เป็นนักธุรกิจโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่พอมีรูปกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็มี action ไงก็คือรูปมันออกมาหลังการยึดทรัพย์ถูกไหมพี่
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรูปที่ออกมาเนี่ยมันก็คือผมพูดตรงๆนะคนปล่อยรูปก็คือเราก็นับได้ว่าเป็นเครือข่ายสแกมเมอร์นั่นแหละ
อ๋อ นี่
อืม
เพราะเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าถ้ามันจะมาเตะตัดขากันนะครับหรือว่าจะไล่ฟาดอนุทินกันตั้งแต่ต้นนะรูปพวกนี้มันควรจะปล่อยมานานแล้ว
ตอบคำถามเมื่อครั้งที่แล้ว นั่นสิครับ
อืมฮะ
นะครับ แต่คราวนี้มาเปิดมาปล่อยกันตอนหลังยึดทรัพย์แล้วเนี่ยนะครับเอ้ามันจะให้เข้าใจว่ายังไงผมไม่รู้หรอกนะว่าใครปล่อยแต่ผมกล้าพูดเลยว่าไอ้คนปล่อยนะก็คือพวกแก๊งสแกมเม
ครับ
สแกมเมอร์
อร์ นะครับฮะสแกมเมอร์ปล่อยครับ
คือภาพ ภาพที่ปล่อยมาภาพที่ปล่อยมาห้าภาพนี่จะเห็นว่าไม่มีนักการเมืองอีกอีกฝั่งหนึ่งเลยนะสังเกตดูนะ
ครับผม ครับ ครับผมอ่ะ
ก็เราไม่ต้องบอกว่าพรรคไหน
คือผมเนี่ยจะบอกนะครับผมเอาผมยืนยันใหม่ก็ได้ผมก็รู้ว่าใครปล่อยโทษทีเมื่อกี้พูดผิด ผมก็รู้ว่าใครปล่อยแล้วผมถึงกล้าพูดไงว่าไอ้คนปล่อยก็คือสแกมเมอร์
ครับ
อื
นะครับจะเป็นใครก็ตามในแผ่นดินเนี่ยผมชี้หน้าบอกเลยไอ้คนปล่อยรูปเนี้ยคือสแกมเมอร์เพราะอะไร
ม แต่ อาจารย์จ้าได้ข่าวใช่ไหม
เพราะคุณดันปล่อยหลังการยึดทรัพย์
ใช่ใช่
นะครับ
อาจารย์จ้าได้ข่าวใช่ไหมว่าจริงๆนี่คนที่ถ่ายภาพกับเบนสมิธเบนสมิธไปพบเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
จะมีหัวหน้าพรรคการเมืองไม่ต่ำกว่าอีกสามพรรคผมไม่กล้าพูดอ่าอาจารย์จะ
ครับ ก็ถูกไงพี่ก็ผมถึงบอกไงบอกว่าก็คนที่ปล่อยเนี่ยจะให้ผมคิดยังไงอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ทักษิณนะ
ใช่ไหมฮะก็
หมายถึงว่าหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคตัวเป็นๆเลยแหละ
ครับก็ ครับ
อา
อืม
ถูกครับก็ผมถึงเรียนไงพี่ว่าก็ในเมื่อเขาไปยึดทรัพย์แล้วเองถึงปล่อยภาพ
อ่า
นะครับก็แปลว่าเองก็ต้องเดือดร้อนจากการจากการถูกยึดทรัพย์ไอ้คนถูกยึดทรัพย์คือพวกไหนล่ะก็คือพวก
ถูกยึดทรัพย์
อืม
ที่ทั้งโลกเนี่ยเขาล่าตัวในฐานะเป็นอาชญากรสแกมเมอร์
อา ครับ
ทีนี้
เพราะนั้นคนปล่อยภาพเนี่ยก็คือสแกมเมอร์
ถามรวมๆอาจารย์จะประเมินน้ำท่วมหาดใหญ่บวกกับเรื่องของสแกมเมอร์ภาพหลุด
ครับ ครับ ครับ
อนุทินเบนสมิธอย่างเนี้ย
ครับ
รวมความแล้วจะส่งแรงกระเพื่อมหรือผลกระทบต่อภูมิใจไทยตัวเลขการเลือกตั้งสักมากน้อยขนาดไหนหรือไม่
ครับ ครับ ผมคิดว่าถ้าภูมิใจไทยจะหลุดเป้านะพี่จะมีหลุดที่ภาคใต้ภาคเดียว
อ๋อเหรออืม
นะครับแล้วแล้วก็ไม่น่าจะหลุดอ่ามากเกินสมควรเพราะครั้งที่แล้วก็ก็ต่ำเตี้ยอยู่แล้วสสก็ได้แค่สิบสองคนในภาคใต้จากหกสิบที่นั่ง
ใช่
รอบนี้เขาตั้งเป้าไว้สามสิบผมก็เคยเรียนที่แล้วว่าจากข้อมูลนิด้าโพลเนี่ยจังหวัดที่ ที่ฆ่าทิ้งได้เลยคือชุมพรกับพัทลุงหกเก้าอี้
ครับ
นะครับอันนี้ผมบอกพรรคภูมิใจไทยเลยเลยว่า
อืม
ส่งผู้สมัครไปก็อย่าใส่ทรัพยากรเยอะเพราะแพ้แน่นอนเก็บทรัพยากรไปใช้ที่อื่นดีกว่าครับคุณอนุทินครูใหญ่เนวิน
โอ้ย เขาฟังอาจารย์จ้าเขายิ่ง
นะครับคะแนนมันหลุดลุ่ยจริงๆนะครับ
เขาฟังอาจารย์จ้าเขายิ่งทุ่มนะ ทุ่มสรรพกำลัง
ก็ก็คือ คือทุ่มไปมันก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าเพราะว่าคะแนนโพลสองจังหวัดนี้มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
อ๋อเลยโอ้โห
นะฮะแล้วผมนะฮะแล้วแล้วขอโทษนะใช้ทรัพยากรสิ้นเปลือง มันไม่ค่อยถูกต้องอ่ะซึ่งผมทราบว่าพรรคเขารู้อยู่แล้วคราวนี้อยากจะบอกว่าสองจังหวัดเนี้ยสสรวมกันก็หกคนแล้ว นะครับถ้าตั้งเป้าไว้สามสิบเนี่ยเอามันก็หักออกไปหกแล้วก็เหลือยี่สิบสี่แล้ว
อืม อืม
นะครับยกเว้นแต่ ยกเว้นกรณีเดียวครับ จังหวัดที่ภูมิใจไทยเรตติ้งดีก็คือปัตตานีมีห้าเก้าอี้
อ่า
นะครับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องก็ต้องก็ต้องใส่หมดแม็กแหละซึ่งตอนนี้นายกอบจ คุณเศรษฐ์อัญยุฟรีก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญอยู่แล้ว คือถ้าสามารถเข้าป้ายที่ปัตตานีได้ห้าที่เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ก็เท่ากับว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้สามสิบก็จะหล่นไปแค่เก้าอี้เดียวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์
โอเค
นะครับ
ชัดเจนตามนี้นะครับขอบพระคุณมากอาจารย์จ้าครับขอ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับ
ขออภัยที่ เจียดเวลาสำคัญมานะครับ
<laughs> ครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ เอาละท่านผู้ชมครับ